ใกล้กัน
ก้อยก็ขอ
มาถ่ายให้
สวัสดีค่ะ วันนี้นันมากินข้าวบ้านป้าซี่นะคะ ก็มีเพื่อนป้าซี่มาหลายคนเยอะแยะเลย นี่ก็มีป้าน้อย ป้าแดง แล้วก็ป้าก้อย แล้วก็ป้าน้อย
อย่าลืมนำหน้ามัวๆนะ
ต้องเลยนะคะ
อันนี้ชื่ออะไรนะนึกชื่อไม่ออก
ไม่บอก
เอาไปเอาเอาใช่ไหม กันไม่บอกชื่อเราอีกอ่ะแล้วก็อันนึงก็นี้โตนะคะ วันนี้ถ่ายคลิปให้ไง ว่าพาโตมาเที่ยวบ้านป้าซี่ ใช่ บ้านป้าซี่เขาสวยใหญ่นะคะ
ป้าซี่
ก็มาทานข้าวกลางวันกัน
อยู่นั่นน่ะ favorite ไง favorite auntie
ซี่ซี่ ซี่อะไรก็กินอ่ะ
นี่ก็เป็นเขาเรียกแกงอะไรนะป้า แกงหน่อไม้
แกงไก่เหรอ
นะ แล้วก็ขนมจีน ต้มยำ
ต้มแซ่บ
แซ่บ
ปลาแซลมอนปลาแซลมอน
ปลา แซลมอน
ไม้นะคะ
ต้มแซ่บปลาแซลมอน
แกงหน่อไม้จะลืมหน่อไม้
เดี๋ยววันนี้ขาดส้มตำไปนะคะ
แกงหน่อไม้จะลืมหน่อไม้นะคะ
นึกว่าตำครกนึกว่าตำส้มตำ เดี๋ยวรอป้าลาป้าลาต่อไหม
แกงหน่อไม้จะลืมหน่อไม้
แต่พี่ไม่ได้ซื้อเครื่องส้มตำมา
เอาเหรอ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฝาก
จริงป่ะมี
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ YouTube ช่อง Sunan Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ก็ตั้งใจ